มาที่ละครแค้นรักสลับชะตากันบ้างนะคะ นี่ก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ถ่ายทำกันมานานถึง แปด เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ เป็นของค่าย Magic If One ค่ะ ของผู้จัดอ้อมพิยดานะคะ
ครับ
นี่เป็นคิวเรียกว่าสุดท้ายนะคะ เป็นบรรยากาศการเข้าฉากของทีมนักแสดง มีกระทิงขุนณรงค์บัวนรินทิพย์กัน แล้วก็เจมส์อลินวีนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเรื่องของโควิดอยู่บ้างนะ
โอ้เขาถ่ายช่วงโควิดนะครับเรื่อง
ใช่นะคะอืม แล้วก็ทีมนักแสดงเองก็บอกว่าในช่วงที่ถ่ายทำกันอยู่นั้น ก็ต้องระมัดระวังนะ เราจะสังเกตว่าทีมงานเนี่ยเขาก็มีการปิดหน้ากากกันนะคะ
ครับ
ต่อไปก็คงจะเริ่มในเรื่องของการตัดต่อนะคะ
สุดท้ายแล้ววันนี้ ก็อยู่กันมายาวนานเหมือนกันเนาะเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องที่รู้สึกว่าเออตั้งตั้งหน้าตั้งตารอการมาทำงานนะเพราะว่าแบบฉากต่อจะให้เครียดจะดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่บรรยากาศในกองมันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็ภาพสวยมากเลยนะ อยากให้ดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เต็มที่เหมือนกัน
เวลาทำงานแล้วก็จะทำงานแบบเหมือนก็เมากันตลอดเลยเนาะตอนหน้าหน้าเซตแล้วก็หน้าเซตแล้วก็เมากันอยู่เนาะแบบว่าเออ
เออ
ให้มันสนิทกันไงเวลาทำงานมันจะได้แบบโฟลว์
ครับผม ใช่
พวกเราทุกคนตั้งใจมากนะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนฝากติดตามแค้นรักสลับชะตาด้วยนะคะ